สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนเล่น นักร้องโอเปร่านะครับ วันนี้ผมเจ็บคอครับ <coughs> พรสวรรค์ที่แนะนำให้เอาไปนะครับ คือบิง ซึ่งด่านโรงงานผลิตอาวุธเป็นด่านที่ไม่เก่งของโอเปร่านะครับ เพราะว่าจุดเชื่อมไม่มี เดี๋ยวมาดูกันว่าจุดเชื่อมคืออะไรนะครับ วิธีเล่นนะครับ เมื่อเล่นเกมมาเราจะมี skill เริ่มต้นอยู่สอง skill นะครับ หนึ่งคือเชื่อมเงานะครับ ขอสักครู่นะครับ skill เชื่อมเงานะครับ เห็นที่สิ่งกีดขวางไหมครับ มันจะมีเงาขนาดใหญ่นะครับ เราสามารถกดพุ่งใส่ได้อย่างนี้นะครับ จะทำให้เราเดิน ทำให้เราเคลื่อนที่ไวขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นระยะเวลา สอง วินาทีนะครับ ตามเงาที่เราเชื่อมไป นี่คือเน็ตผมไม่ค่อยดีนะครับ นะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไรนะครับ อาจจะเพราะอัพคลิป YouTube อยู่ ต่อไปคือ skill ย้อนย้อนรอยเงานะครับ ก็ตามชื่อเลยนะครับ จะเป็นการแบบ ย้อนกลับไปให้เงาที่เราเชื่อมมาเมื่อกี้ อย่างนี้ครับ แต่ถ้าเราเดแต่ถ้าเราแบบเชื่อมเงาไม่ติดนะครับ จะทำให้เรา cooldown แปดวินะครับ อันนี้ปิด cooldown ก่อนครับ จะเป็นอย่างนี้ครับ พุ่งไปแล้วไม่ติดใช่ไหมครับ จะทำให้แบบต้องรอใหม่แปดวิถึงจะเชื่อมได้อีกรอบนึงครับ ซึ่ง cooldown อันนี้ ย้อนรอยเงานะครับ จะมีทั้งหมด ยี่สิบ วินะครับ ตอนนี้ ในปัจจุบันนะ เดี๋ยวย้อนเดี๋ยวทำให้ดูก่อนครับ ซึ่งเงาของเรานะครับ ทิ้งไว้จะเป็น ระยะเวลา แปด วินะครับ ย้อนรอยเงาไม่ใช่ ยี่สิบ วินะครับ เป็น ยี่สิบสี่ วิ เนื่องจากโดน nerf นะครับ น่าจะปรับใหม่แล้วครับ ซึ่งถ้าเราพุ่งติดคนนะครับเราก็จะ ถึงแม้จะมีเงาข้างหน้าเราก็จะติดแปดวิเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้มีเงาติด อยู่ข้างๆตรงที่เราโดนก่อนจริงครับ อันนี้ไม่รู้เน็ตดีแฮกผมเป็นอะไรครับตอนนี้ แต่มันค้างมากนะครับ อืม ผมลองปิดประหยัดเน็ตก่อนประหยัดพลังงาน สักครู่นะครับนะ ต่อไปคือ skill ขั้น <coughs> ขั้นแรกนะครับ เมื่อไม่มีเงาอยู่ข้างหน้าใช่ไหมครับเราสามารถ สักครู่นะครับ เราสามารถ ทิ้งผม ทิ้งผมไปข้างหน้านะครับ เพื่อสร้างเหมือนเป็นรอยเงาใหม่ขึ้นมาเราสามารถเชื่อมได้อย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ ซึ่งก็จะไวขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันครับ ซึ่งจะมีเวลา cooldown ทั้งหมด เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ยี่สิบวินะครับ ซึ่งเราสามารถใช้คู่กับได้ทุก skill เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นย้อนรอยเงา หรืออะไรก็ตาม ซึ่งสามารถปาไปได้ไกลสุด เท่าไหร่ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดไม่ติดสิ่งกีดขวางนะ เดี๋ยวรอทำให้ดูนะครับ <coughs> เห็นไหมครับ จะหยุดเมื่อติดสิ่งกีดขวางนะ ต่อไปเป็น skill ขั้นสุดท้ายนะครับ หรือเมื่อเราตีคนไปร้อยสามสิบ เพิ่มอีกร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ คือตีคนล้มหนึ่ง ตีคนเจ็บไปสามแผลนะครับ อ่า จะเป็น skill แบบ ทำให้เราพุ่งไกลขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ เพิ่มระยะการพุ่งให้ไกลขึ้นนะครับ จากเริ่มเกมนะครับ ที่ไม่ไกลเท่านี้นะครับ ซึ่งด่านนี้เป็นด่านที่ตัวมันไม่ค่อยเก่งนะครับโอเปร่านะ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ แต่ว่าเราไปดู stat กันก่อนดีกว่า ก่อนที่จะปิดคลิปนะครับ stat ของโอเปร่านะ นี่ครับก็จะเป็น stat ซึ่งทุกคนสามารถมากดดูได้ด้วยตัวเองนะครับ เนี่ย แต่ละตัวก็จะต่างกันครับ ซึ่งโอเปร่าเดินไวประมาณหนึ่งเลยนะครับ ขอบคุณครับ